คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเรากด Gum สิบ Gum แล้วฟาร์มขยะ เราจะได้ขยะมาทั้งหมดกี่ zeny คลิปนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะได้ขยะมาทั้งหมดกี่ zeny โดย map ที่เราจะไปฟาร์มในวันนี้นั้นเป็น map ที่ชื่อว่า Payon Cave ชั้น สี่ นะครับ และ monster ที่ผมมาล่าใน map นี้นะครับมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ เรามาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ โดยเจ้าตัวแรกของเราจะเป็นเจ้า Greatest General นะครับ โดยเจ้าตัวนี้จะ drop Brigand Trunk Club สาม ลู ตราวิ่ง Stop Post Yellow Herb Bicycle Earth Spike Level สาม แล้วก็เจ้าตัวการ์ดของมันครับ โดยตัวถัดไปนะครับคือเจ้า sohee นะฮะ โดยเจ้า sohee นี่จะ drop Black Hair Skirt of Virgin Nurse Cap muffler หนึ่ง ลู Stiletto สาม ลู ตราวิ่ง แล้วก็เจ้าตัวการ์ดของมันนะครับ แล้วก็มาถึงเจ้าตัวสุดท้ายนะครับ คือเจ้า Nine Tail นะฮะ โดยเจ้า Nine Tail จะ drop Nine Tails Glass Bead Obu Block ไม้ผี Royal Jelly Panacea โอลิเล็ก แล้วก็เจ้าตัวการ์ดของมันครับ โอเคครับ แล้วก็มารับชมภาพบรรยากาศการฟาร์มกันสักนิดนะฮะ ก่อนเราจะไปสรุปกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วเราก็ได้ถึงเวลาขายของกันแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับ คือผมขายขยะรวมได้ทั้งหมด หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ได้พานาซีมาทั้งหมด สามสิบห้า ชิ้นนะครับ ขายให้ผู้เล่นในราคา ห้าร้อย นะครับ ได้ zeny มาทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ได้โอบูบอกมาทั้งหมด เก้า กล่องนะครับ แล้วก็ขายให้ผู้เล่นไปกล่องละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ ได้ zeny มาทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ได้ไม้ผีมา สอง อันนะครับ ขายให้ผู้เล่นในราคา สามพัน นะครับ ก็จะได้ หกพัน แล้วก็ได้ muffler มา สอง ชิ้นนะครับ ขายให้ผู้เล่นในราคา สามแสน นะครับ ได้มาทั้งสิ้น หกแสน zeny นะครับ แล้วก็ได้โอริเล็กมาทั้งหมด สิบห้า ก้อนนะครับ เปลี่ยนเป็นโอริใหญ่ สาม ก้อน ขายผู้เล่นในราคา สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้มาทั้งหมด แปดหมื่นเจ็ดพัน zeny นะครับ แล้วก็ได้การ์ด sohee มา หนึ่ง อันนะครับ ขายให้ผู้เล่นในราคา สองแสน นะครับ ก็จะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ถ้าเราไม่รวม muffler กับการ์ดนะฮะ ก็จะเหลือ zeny ทั้งสิ้น เก้าแสนหนึ่งหมื่นยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็หักค่ากรรมไปทั้งหมด สามแสนสามหมื่น นะครับ ก็จะเหลือทั้งสิ้น ห้าแสนแปดหมื่นยี่สิบสี่ zeny นะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่รับชมจนจบ ยังไงผมช่วยทุกคนฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ และผมยังมี Twitch ที วี นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปกดติดตามกันไว้ได้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ support กันมาโดยตลอด ขอบพระคุณมากจริงๆครับ